สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมา แนะนำวิธีสู้กับป้าโอโจ้นะครับ ของที่จะต้องเตรียมนะครับ ก็มี นี่ครับเม็ดกังวานนะครับ ครับ อันนี้ใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ แต่ว่าดาวกระจายนี่เอาไว้ใช้เวลาป้าโอโจ อยู่บนอากาศนะครับ ยิงเพื่อให้ มันตกลงมานะครับ อันนี้ไม่จำเป็นครับตัวนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งอันนี้เรา เกมนี้มันสามารถสต็อปได้นะครับ แนะนำให้ใช้ตัวที่ทำให้เกรดเราขึ้นช้าลงนะครับ เกรดการปัดป้องนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้เอาติดตั้งไปนะครับ เพราะว่าถ้าเรา เวลาเราจะสู้นะครับ จะสู้กับบอสนะครับ แนะนำให้ติดตั้งนะ ให้ติดตั้งของไปให้น้อยที่สุดนะครับ เวลาเรากดเลื่อนใช้นะมันจะได้ง่ายนะครับ
これをまず。
อันนี้เรายังไม่ได้นั่งรีเซ็ตเลย เงินที่ติดตัวเรานะครับ แนะนำให้ซื้อของไว้ก่อน แต่ถ้าเราจะสู้กับมันได้นะครับ เราต้องไปเอากุญแจกับพ่อบุญธรรมมาก่อนนะครับ พ่อบุญธรรมจะอยู่ เส้นทางสุดปลาย อยู่ตรงที่เจดีย์ที่เราไปเอา ไอ้ขนนกมานะครับ ขนนกที่ทำให้เรา ปรับแต่งแขนแล้วก็ สามารถ หายตัวได้นะครับ เวลาโดนมอนโจมตีนะครับ แต่จริงๆมอนแต่ละตัว ใช้แค่ไม่กี่อย่างหรอกครับ skill นี่นะครับ ต้องใช้กุญแจนะครับ อันนี้จะเป็นภาพลวงตานะครับตัวนี้ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับแนะนำนะครับเม็ดกังวานนะครับเวลาป้าโอโจ้นี่ใช้ ภาพลวงตานะครับ แล้วก็ให้ระวังนะครับระวัง จะปล่อยดาวกระจายภาพลวงตามานะครับวิธีหลบง่ายๆครับถ้าเราปัดป้องไม่ถนัดก็หลบที่หลังเสาก็ได้นะครับ
父上。蝶々よ。
โอโจทุกคนหายไปไหนหมด
現実。
องค์ชาย มนลวงตาหรือ หรือไม่ใช่
久しいな。
ไม่ได้พบกันนานเลยนะ เจ้าหนู
黒のせがれよ。
บุตรของท่านฟุคุโระ
お嬢殿。
ท่านโอโจ อันนี้โหดเอาเรื่องนะครับ
言ってください。
そなたは。
จะเร็วนะครับป้าโอโจครับวิธีสู้กับมันนี่
なすべきことをなすのです。
わかりました。
แต่ถ้าเราเรียนวิชาปัดป้องมาสมบูรณ์นะครับเรา ปัดป้องเอาครับแพรรี่เอาครับ ถ้าเราปัดป้องได้เร็วนะครับเกรดของศัตรูจะเต็มเร็วนะทำให้เรา
やろう。
แทงได้ง่ายนะครับ
せがれど。
ตัวนี้ก็จะมี2เฟสนะครับบอส นี่ครับใช้ก่อนเลยครับตัวนี้ ใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ
お嬢殿。
さて、あとはわしに行くぞ、せがれ。
นี่ครับ จุดอ่อนมีเยอะนะครับตัวนี้ นี่นะครับถ้าเห็นแดงนี่ครับ เนี่ยถ้าจะเติมเลือดก็หลบข้างเสานี่ก็ได้นะครับ ว่าไงยาย นี่นะครับ ตอนกระโดดไปข้างบนนะครับ ว่าไงยาย นี่ครับจุดอ่อนครับ ยิ่งกระโดดมายิ่งเสร็จเรานะครับ ไงยาย เฟส2จะใช้ภาพลวงตานะครับให้เตรียมไว้เลยครับเม็ดกังวาน แต่มันจะโดดลงมาตรง นี้นะครับ เตรียมรอเลยนะครับตัวเนี้ย นี่ครับ นี่ครับได้หนึ่งดอกครับ นี่ครับจะใช้แล้วครับเม็ดกังวาน พอพวกวิญญาณนี้มานะครับไปยืนใกล้ๆนะครับ แล้วก็ใช้ครับ นี่ครับมันจะหายไปนะครับ ว่าไงย้อย มันจะมีนี่นะครับดาวกระจายตามหลังมานะครับ ไม่ โดดขึ้นไปทำไมยาย นี่ครับ ไม่ยอยยอยยอย อ้าว ยันเราหมดนะครับ ช่วงไอ้ยอย นี่ครับ โอ้โหเจอสวน สวนนะสวน เนี่ยพวกนี้ถ้าเราแพรี่ได้นะครับจะเข้าทางเรานะครับ ย้อยย้อยย้อย เติมเลือดก่อนครับ นี่ครับเสร็จเราครับเนี่ย2 ดอกครับ กดไม่ทันยาย ว่าไงยอยยอย ยอยยอยยอย เดี๋ยวเติมเลือดก่อนนะครับ นี่ครับยืนหลังเสานะครับ เอา ยังไม่หมด เสร็จเราครับ bye bye นะยาย ถ้าเราแพ้มันจะด่าเราเป็นไอ้ลูกหมานะครับไอ้ตัวเนี้ย คำพูดมัน รุนแรงมากนะครับไอ้ตัวเนี้ย ถ้าใครรับคำด่าไม่ได้นี่พยายามเอาชนะมันนะครับ ถ้าเราซื้อดาวกระจายเป็น แหลมๆนะครับ เหมือนเหล็กของโอโจใช้นะครับเราจะได้วิชานี้มานะครับ ดาวกระจายภาพลวงตานะครับแต่ก็ไม่ค่อย work นะครับ สู้ใช้แบบเดิมๆดีกว่านะครับ โอ้ใครเป็นคนแทงข้า โอ้ไม่ ไม่โอคามิคุง วิธีสู้กับมันก็ประมาณนี้แหละครับ แต่ถ้าคนนิ่งๆหน่อยก็ปัดป้องเอาก็ได้ครับเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรถ้าเราเรียนวิชาปัดป้องมาครับ สำคัญมากนะครับเกมนี้ วิชาปัดป้องแบบสมบูรณ์แบบนะครับ มันจะทำให้มอน เกรดของมอนนะครับจะเต็มเร็วนะครับทำให้เรา
私のため戦ってくれた。
แทงได้ง่ายๆนะครับ เมื่อกี้นี้ผมสาธิตให้วิธีสู้แบบง่ายๆนะครับสู้แบบ ถ้าไม่ชอบสู้แบบซึ่งหน้าก็ทำตามแบบนี้นะครับ
狼よ、我が
เสาไม้ครับ
生きてくれ。
ประโยชน์เยอะ โอคามิ จงฟื้นคืนมาโอคามิ เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูก่อนนะครับ อันนี้ขาดแหวนนะครับ แหวนนี่รู้สึกไปเอาจากที่ไหนมาแล้วนะผมจำไม่ได้แล้ว แต่มันก็ไม่จำเป็นนะครับ ไอ้พวกนี้เราอัพถ้าเราอัพเต็มทั้งหมดนี้เราจะได้ถ้วยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อันนี้ไฟนะครับ ไฟของแห่งไพฑูรย์นี่จะแรงนะครับเวลาเราใช้ แต่มันก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับหลักๆเราก็ใช้แค่เดิมๆนี่แหละครับ ผมใช้แบบเดิมๆครับท่าเดิมๆก็เล่น NG จนหมดแล้วครับส่วนมากก็จะใช้นี่ครับตัวนี้จะมีอีกท่าหนึ่งนะครับเป็นท่าที่ จะชาร์จแล้วก็โจมตีนะครับมันจะแรงนะครับ ตัวนี้จะมีอีกท่าหนึ่งนะครับดาบไร้คาด ถ้าเราอัพตรงเมื่อกี้นะครับเต็มนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้ก็ส่วนมาก เราจะใช้ก็หุ่นเชิดนะครับ แต่ไอ้วิชาพ่นโลหิตนี้เอาไว้ใช้สำหรับ เวลาเราโดนมอนลุมนะครับ เวลาเรากด R1 อีกทีนึงนี่มันจะ เลือดกระจายนะครับทำให้มอน มองเราไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวเราไปอัพกันครับหลังจากตีป้าโอโจมานะครับ เพราะว่าพวก ไอ้ความทรงจำนะครับ พวกนี้นะครับ มันจะทำให้เราโจมตีแรงขึ้นนะครับ ถ้าอยากจะได้ความทรงจำได้เร็วขึ้นนะครับ แนะนำให้ไป เล่นแบบ จบเร็วขึ้นนะครับแบบหักหลังองค์ชายนะครับพอช่วงที่ พ่อบุญธรรมของเรา มายึดเมืองนะครับเราก็เลือกทำตามคำสั่งพ่อนะครับ มันจะอยู่ประมาณกลางเกมนะครับ แล้วเราจะได้สู้กับเอมะแล้วก็ ปู่อิชินนะครับพอสู้สองคนเสร็จปุ๊บมันก็จะจบเลยนะครับ เล่นวนประมาณ 5-6 รอบเราก็จะเต็มอยู่ที่99นะครับ99นี่คือแรงมาก ไอ้พวกสู้กับ ยอดฝีมือนะครับถ้าอยากจะป่ามือนะครับแนะนำให้ไป เล่นให้มัน ทุกอย่างมันแม็กก่อนนะครับ แต่อีกเซฟหนึ่งที่ผมเล่นแพทไปแล้วนะคือมันเต็มหมดแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปนี้ผมจะทำคลิปแบบ หาตีบอสแต่ละตัวให้นะครับวิธีการสู้ กับบอสแต่ละตัวยังไงนะครับ แล้วมันมีอีกอันนึงนะครับที่บางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่า วานอน ที่เราเคยสู้กับมันไปนะครับวานอนขาวนะครับ จริงๆแล้วเราต้องสู้กับมันมันมีให้เราไปสู้กับมันอีก ครั้งหนึ่งที่รังวานอนนะครับ เดี๋ยวจะทำในคลิปต่อไปนะครับตัวนั้นนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราไปแล้วเราจะเจอมันเลยนะครับมันต้องมีเงื่อนไขนะครับ คือเราต้องไปสู้กับ ไอ้บอสมินิบอสเจ็ดพักซามูไรนะครับที่อยู่เมืองมินาโมโตะก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาไปก่อนนะครับ เราต้องไปที่นี่นะครับ แล้วก็มาที่นี่ครับซากุระใหญ่ครับ มันจะอยู่ข้างๆกับ พระราชาปะคาร์ฟนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงโน้นนะครับตรงน้ำตกตรงโน้นนะครับตรงกลางที่ตัวเราหันไปนี่นะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะไปหา วานอนคู่ผัวเมียนะครับค่อนข้างหัวร้อนเหมือนกันนะครับมันจะมาสองตัว เราต้องมาสู้กับตัวนี้ก่อนนะครับเราถึงจะไปเจอมันนะครับถ้าเราไม่ฆ่าตัวนี้เราจะ ไปไม่เจอมันนะครับ มันจะมีเงื่อนไขอยู่นะครับ คือต้องสู้กับตัวนี้ก่อน แต่ตรงนี้ผมปราบหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะทำนะครับ คลิปนี้ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับถ้าชอบ ก็ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับไว้เป็น นี่นะครับกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ถ้ามีเกมใหม่เกมดีๆเกมสนุกนะครับผมจะทำมา ให้ดูให้ชมกันเรื่อยนะครับ ถ้ามีงบพอนะครับ หรือมีท่านใดนะครับมี ID นะครับให้ผมมาทำคลิปให้ได้นะครับ มีเกมดีๆที่อยากให้ผมทำนะครับถ้ามี ID ให้ผมทำนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ ช่องของผมนี่จะเป็นประเภท ผมเล่นไม่เก่งนะครับ อ่านภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ว่า ผมจะเป็นประเภททำความเข้าใจกับเกมก่อนนะครับก่อนที่จะ ลุยไปข้างหน้านะครับ ในเมืองนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเพราะว่า ล่ามาหมดแล้วนะครับปลาหรือว่าผีหัวขาดใต้น้ำนี้นะครับ ปลาทองแถวนี้ผมล่าหมดแล้วนะครับ ปลาทองล่าหมดทุกบึงแล้วนะครับ ไอปลาทองไอตัวที่เรา ให้มัน ไอที่มันเป็นขุนนางในไหนะครับมันก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วไอ้พวก mini boss ต่างๆนะครับการสู้กับ mini boss ต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไว้อีกทีนะครับสวัสดีครับ